ป้ารัตนา
จ๋า
ผมไม่ยอมให้ป้าชวนเมียผมไปแรดด้วยนะวันเนี้ย
โอ้ยไม่เคยคิดอย่างนี้เลยค่ะ
ก็เมื่อกี้เมียผมมาชวน ผมว่าป้าชวนไปแรดนะ
โอ้ยเขาไม่เคยพูดสำสอนให้ใครฟังอะไรอย่างนี้ที่แต่งเรื่องกันอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าป้าชวนไปแรดไปหาผู้ชาย ผมไม่ยอมนะ
นี่นี่ที่พูดอย่างนี้ยพระบอกว่าจะตายกันเร็ว
ไม่จริงใช่ไหมเจ๊
ไม่ใช่เย็นไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
พอได้แต่งตัวก็หน่อยแหมแต่โชว์นู้นโชว์นี้ไปนะ
ได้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 ครับได้ครับ ป้า ป้า ผมไม่ยอมนะ ที่จะให้เมียผมไปแลกกับป้า ผมไม่ยอมนะบอกก่อน
โอ้ย
เจ๊ไม่ใช่หรอกเนาะเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะเจ๊เนาะขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งกินเคลียร์กันก่อน
แป้งจ้า อีกที่หนึ่งค่ะขาดที่หนึ่ง
อะไรอะไร ไม่ไม่เดี๋ยวมันเป็นข้าวผัดผมไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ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  เออเดี๋ยวเอาได้จ้า ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ปารัตนา
จ้า
ผมไม่ยอมนะงานเนี้ย น้องน้องเขาไม่ไปแลกด้วยนะ
โอ้ยก็ไม่เคยแลดกันทั้งนั้นเลยค่ะ พูดอย่างนี้พระก็รู้เรื่อง
พี่มีมีมีน้ำสีที่แช่เย็นไหมขวดใหญ่มีไหม
นะ
ไม่มีจะมีแต่เล็กมีแต่ขวดเล็ก
เออเอาโอเคโอเค
น้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวไม่มีแต่เป็นขวดเล็กจ้ะ
เอาไม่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 เอาปารัตนาปารัตนา
จ้า
ไม่ไม่ชวนเมียผมไปแลกนะขอร้องไม่เอานะ
ไม่มีความคิดอย่างนี้เลยค่ะ น้องเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็น้องเขาบอกว่าป้าชวนไปแลกอะเอามาก่อน
เนาะอย่าแต่งเรื่องนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติหรอก
มันจะตายได้ไงคุณรัตนาหอเร
โอ้ยพระพูดกับเรา
ก็เมียผมไม่ใช่คนแรกเหมือนป้านะครับ
โอ้โห
โอ้
เจ๊เรียบร้อยนะ
จะเรียบร้อยไงดูแต่งตัวอย่างกับเสือ
คุณ
ตกมัน
คุณนะพูดอย่างกับควาย
เออ
พี่แต่งตัวอย่างกับอย่างกับอย่างกับเสือตกมันน่ะ
คนพูดอย่างนี้เนี่ยเขาจะคุยกับเราอย่างเต็มที่เลย
ป้านั่นหน้าท้องหรืออะไรป้าหรือว่าป้าตั้งท้องอะครับ
ไม่ต้องมาดูแลคนอื่นแล้วนะคะ อย่างหยาบคายอ่ะ
โทษป้า
ดึงดึงกระโปรงลง
ป้าจ๋า
ใครดึงลง
ทุเรียนหลุดบางทีภูมาเลย
ก็
เฮ้ยเอ็งอย่าทะลึ่งกันดิสองฝา
ทุเรียนอะไร ทุเรียนเมืองนนท์
ทุเรียนเมืองนนท์
พรุ่งนี้แต่งเรื่องนะเจ๊เนาะ
ปารัตนาปารัตนา
นี่รู้ความจริงในบนบ้านดีนะคะ
ไปเอาใครบนบ้านล่ะ
เอ้ย คุณน่ะไปเอา น้องเขาว่าเป็นคนดีงามมาก
ขอบคุณค่ะเจ๊
ก็ผมเอาน้องบนบ้านนะป้า
เออเจ๊เขาแต่งเรื่อง
เอ้ย
น้องโดนเอาบน
ไม่ใช่
ไปกับน้องไปเอา
บ้านน่ะ แล้วป้าโดนเอาที่ไหนล่ะ
ไอ้ โอเลี้ยงคุณหมออะ
พูดอย่างนี้พระบอกว่าให้ตกนรก
อยู่ด้านหน้าเลยป้าใส่ขวดไอ้ใส่นี่ไว้แล้วอะแก้วอะหยิบหยิบมามาหยิบแก้วโอเลี้ยงมาไป
ปารัตนา ปารัตนา
ไปไปกับน้อง
ไปไหน
ไปเอาโอเลี้ยง
ป้ารัตนา
ใส่แก้วไว้แล้ว นี่
พี่พูดนะ
ไม่เอากุญแจไปละ
ป้ารัตนา
ค่ะ
ป้ารัตนา ไม่
พี่เรียกก็พูดแต่พูดดีๆนะคะพระอวย
อย่า
เออ
พระพรค่ะ
อย่าชวนเมียผมไปแรดนะ
โอ้ย
ไม่เคยเลยนะพูดงี้
แน่นอนเลยน้อง
ก็เมียผมบอกว่าป้าชวนไปจากผู้ชาย
พี่สาวน้องสาวเป็นคนดีงาม
ค่ะ
ก็เมียผมบอกว่าป้ารัตนาชวนไปจากผู้ชาย
ไม่เคยเลยค่ะ
วันนี้
ชีวิต
แล้ววันนี้หมาที่ไหนพูดอ่ะ
หมาคนนั้นน่ะ
ก็ป้าเป็นคนชวนเมียผมอ่ะ
เออ
โอ้ย
ไอ้ทำไมป้าป้าต้องแต่งชุดนี้ด้วยล่ะ
ไม่จริงเลย
ปกติป้าไม่เคยแต่งชุดแบบนี้นะ
คุณพูดแบบนี้พระก็สับให้เรารู้เรื่องเลย
ป้าปกติป้าไม่เคยแต่งชุดล้านแรดแบบนี้เลยนะ
โอ้ย
เจ๊พูดจาอย่างนี้เจ๊ไม่สุภ มากเลยเนาะ
ป้า
จะตายเลยนะ
ป้าปกติป้าไม่เคยแต่งชุดล่านรัดแบบนี้เลยนะ
สลัด ฮะ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นนะ
ทำไม
ป้าป้าไม่เคยแรดแบบนี้นะ
ชิมดูก่อน
คุณก็ไม่เคยพูดหยาบคายอย่างนี้นะ
ค่ะ
โอ้โหป้าไม่ไหวว่ะรับไม่
คะ
อืม
ได้ว่ะ
ชิมดูก่อนสลัดอะ
เดี๋ยวก็มากันเต็มนะพี่ชายทุกคนกับตำรวจ
รับไม่ได้ ป้ารับไม่ได้ ป้าเพราะป้าแรดเกินไปแล้ว
พูดจาแบบนี้นะ มันไม่ดีนะเจ๊เนาะ
ป้ารัตนา
พี่ไม่พูดนะ
ก็ป้าจะไปแลกกับเมียผมผมไม่ให้เมียผมไปไง
โอ้ยไม่เคยพาน้องอย่างนั้นเลย
แต่งเรื่อง
ก็เมียผมพูดว่าป้าฉันไปแลกแต่ผู้ชาย
ไม่จริงจ้ะเจ๊
เขาบอกไม่จริงเนี่ย มันเป็น
แต่งเรื่อง
จิตใจเขานะ เป็นเปอร์เซ็นต์
ป้าเอาตรงๆป้าและป้าจะไปไหน
ชีวิตจริงอยู่บ้านขายของค่ะบนบ้านขายของ
ไม่ป้าจะไปไหนก็ป้าแต่งตัวเป็นนางเสือยศสวานเนี่ยจะไปไหน
จะแต่งเรื่องทำไมล่ะคะ
ค่ะ
ก็ป้าแต่งตัวเป็นนางเสือยศสวานอยู่เนี่ย
เอาพูดไปเถอะเดี๋ยวก็ตก
เออ
เดี๋ยวผมจะเอาไก่ยัดปากป้ารัตนาแล้ว
โอ้ยตำรวจก็มากันเต็มเลย
ไม่รู้ผมจะเอาไก่ยัดปากป้าเนี่ยไม่สนใจอ่ะ
เอายายก่อน
ของของป้ากับของอาม ครับครับ
โกเอาผักออกเลย เอาผักออกเราจะไม่กินหรอก
เอาผักใส่จานเลย
ใส่จานมา
เออเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหนอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแกไม่กินเดี๋ยวแกไม่เอาเลย แกกินอย่างนี้อย่างเดียวเออเออเออ
ดีไม่บีบ
โอ้ยไม่เอา
ไปบีบเอาธรรมดา
เดี๋ยวแกไม่กินนะ
ป้า จานนี้ร้อยยี่สิบบาทอะข้าวผัดอะ
ป้าก่อนกินจ่ายตังค์ก่อนนะ
น้อยแม่ปลา
ไม่ไม่
ป้ามีตังมีตังจ่ายไหมคะป้า
อ่าเนี่ยร้านค้าแม่ค้าเขาถามเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกินแม่ค้าเขาถาม
ไม่เดี๋ยวจะลงไปดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบเขาก่อนว่ามีตังค์จ่ายเขาหรือเปล่า
บอกเขาก่อนดิ
ป้าคะ
ไม่มีค่ะพี่
ข้าวจานนี้หนึ่งร้อยค่ะป้าคะ
คนสวยเขาถามเนี่ย วิคนสวยเขาจะเก็บตังค์ก่อนนะ
นี่ค่ะ
เก็บตังค์
เขามาแล้ว
เจ๊
ป้าคะข้าวข้าวจานนี้หนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะเขามาเก็บตังค์ป้าแล้วค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยป้าเอาไง
เนี่ยค่ะ
เอาไหม
ทำไมมาพูดอย่างนี้ล่ะคะดิฉันตลอดชีวิตฉันจะไม่นั่งกินที่
เอาไงคะ
ไม่
นี่เลย
ไม่มากินเลย
ตลอดชีวิตป้าแดกฟรีเดียวจ้า
พี่อะ
เอาเรื่องจริงไม่จะป้าจ๋าตลอดชีวิตแดกฟรีอย่างเดียวเลย
ป้าไม่ยอมจ่ายแล้ว
พี่อะ
ป้าไม่ยอมจ่าย
เรื่องเนาะ
ป้าไม่ยอมจ่ายแล้วว่า
พี่ก็เป็นคนดีน้องก็เป็นคนดี
ป้าผมไม่ใช่คนดีไม่ต้องคุยเลยว่าจะแดกกับคนดีคนดีตลอดเลย
อ้ายพูดอย่างนี้เออ
โอ้เรื่องจริงไงคุณรัตนาหอเทป้าจ่ายก่อนเร็ว ป้า
เนี่ย
เอามาร้อยก่อนมาเลยเอาในกระเป๋าป้ามาก่อนมา
เอาไปให้เขาไปก่อนเนอะ
โก
อย่างนี้ไม่ได้นะ
ในกระเป๋าป้า
ดีเลยนะ
จ้า
ป้าจ๋าจ่ายป้าจ๋า
ล้วงล้วงในนมป้าชอบชอบแต่ในนมอะ
เนี่ย ให้คุณหมอ
จ๋าจ่ายเขาไปก่อน
เอาเสิร์ฟให้คุณหมอนี่
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็มา
อะไร
ไอเนี่ย
ตกนรกกันนะ
ใครเอา
เออเดี๋ยวถึงกันเอง
ร้อยเดียว
อะไรของแกวะเดี๋ยวดีแล้ว
หึ
เดี๋ยวดีแล้ว
ห้าเอง
ป้า
ไม่ครบเลย
จ๋า
เอาอย่างนี้ยัดปากก่อน
ไม่พี่อะ
ป้าจ่ายตังค์ก่อนจะกินง่ายๆไหม
พี่ พี่เป็นคนดีนะ
อ่า
ไม่ดี ไม่ดีไม่ต้องมายอผม ผมไม่ใช่คนดี
อ่าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
เออ
ก็ผมจะให้ป้าจ่ายตังค์บ้างอะ
โอ้โหเขาบอกเก็บตังค์กินไม่ลงเลย
ไม่กินเลยอ่ะ
ต้องโอ้โหทำอย่างนี้
ดูดิ
บอกให้กินบอกให้กินไว้ละไว้บอกให้เขากินเดี๋ยวมาบอกให้ป้าป้ากินข้าวเถอะ
ป้า กินซี่ข้าวน่ะวางไว้ทำไมเราก็เอามาให้แล้วอ่ะ กินเลยกินเลย
เจ๊กินเลย
นั่นแหละ
ป้าอย่าหยิบจ่ายตังค์ก่อนหยิบ
อ้าว
เคยช้อน
เจ๊กินได้นี่
จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน
เอาทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
อย่าทำอย่างนี้เออ เจ๊จะกินข้าว
ก็ป้ายังไม่จ่ายตังค์อ่ะ
อ้าว
โอ้ยถ้าชีวิตจริงจะไม่นั่งกินอย่างนี้อีกเลย
ก็กลับบ้านไปเลยไป ไม่นั่งกินก็กลับบ้านไป
คุณก็ไม่ต้องอยู่บ้านฉัน
ใช
เออ
อ่ะป้ากินเลยกินเลย
่
เจ๊
อ่ะ
อย่าอย่า
ก็พูดดีกันทุกคนเลย
อย่าอย่าอย่าวางวางวางป้ายังไม่จ่าย
พี่
เจ๊เจ๊จะทานข้าว
ป้ายังไม่จ่ายตังค์ไง
พี่จ๋า
ป้าจ่ายตังค์ก่อนสิครับ
พี่จ๋าแล้วนะ
ป้าจ่ายตังค์เข้าไปอ่ะมาม้วนจ่ายจ่ายเข้าไปเลย เดี๋ยวเราได้กินได้ ข้าวอ่ะ
เนื้อเอาล้วงเข้าไปเลย
เออ ให้ให้เข้าไป
ไม่มีเลย ชีวิตอย่างเงี้ย
อย่าพูดอย่างนี้กับเจ๊สิ
พระรู้เรื่องนะไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริง
ป้ายิ้มให้ยิ้มยิ้มยิ้มให้ไอ้ตองก่อนเลยยิ้มตายตองเลยเฮ้ยน้ำก็อยากก็กินไม่ได้ตรงเนี้ยยังไม่จ่ายเลยเลย
โอ้โห
อ้าว
กินได้
เออมาป้าจ่ายตังค์ก่อนอย่าเพิ่งกิน
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่แหละพระรู้เรื่องใครพูดยังไงอ่ะ อืม
เฮ้ยป้ายังไม่จ่ายตังค์เลยกินได้ยังไงน้ำอะขายออกมา
ยืมน้องจ๋าจ๋าร้อย
ป้าจ๋าไม่ได้อยู่กับน้องจ๋าแล้วไม่ต้องห่วงอะ
จ๋ายืมจ๋ายืมน้องจ๋ามาร้อยหนึ่ง
อ่ะกินเลยเจ๊เอาตังค์มาเยอะ ตังค์เจ๊อยู่นี่เยอะ
ยังป้า ป้าป้ายังไม่จ่ายตังค์เลยกินไม่ได้อะป้าทำยังไงอะ
คุณถ้ากินไม่ได้ลุกไปเลย
เอาเอ้ยป้ากินไม่ได้ก็ลุกไปเลยป้าไม่ได้จ่ายตังค์เขาจ่ายตังค์กันหมดแล้วว่า
โอ้ยบ้านฉันน่ะ
ร่ำรวยเนาะ
ตำรวจเยอะ
เออ ก็เราไม่จ่ายตังค์จะกินได้ยังไง
พระสงฆ์สั่งไว้เป็นเรื่องเลยนะก็จะไปคุยที่วัดเนี่ย
เออ น้องอามเดี๋ยวอามไม่อิ่มอามเอาจานนู้นต่อนะลูกนะจานยายนะลูกนะยายไม่กินนะลูกเออเออเออเดี๋ยวเอาจานยายต่อนะน้องอามไม่อินั่นก็เอาจานยายต่อนะ
ก็รีบจ่ายดิเจ๊ ฮะ เดี๋ยวเจ๊ไม่ได้กินนะ
เจ๊กินเลยค่ะ
บอกได้จานหมอ
พี่
เออ กินเลยเราทำมาเยอะเนาะกินเลยค่ะ.